ที่เหลืออุดอยออกครับ มาไหนใครไม่ได้ทีมมา
ได้ไงอ่ะ
ไม่ได้เอาเปลี่ยนกติกาไงกรรมการไงเปลี่ยนได้
ใบแดง
มาที่เหลือใครไม่มีมาพร้อม
ที่เหลือออกที่เหลือออกที่เหลือออกเลย
มาดิ เยี่ยมมา
ขอสก่อน
หนึ่งสองสาม
คนมาเขาบอกว่าเขาเติมเกมทุกวันวันละ300 400ครับ
โอ้ย
เขาบอก ขอดูทีมได้ไหม
ยัง
ขอดูเป็นหน่อยคนวัน
ไม่ได้เราไม่ให้ดู
ได้ ครูเอากระดาษไปเลยเดี๋ยวผมแอดไป
ขาวอยู่ฝั่งโน้น
ขาวไปฝั่งนู้น3 คนดำ
ปีดไม้
ตีไปอยู่ฝั่งนู้น เขานับอยู่ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
กี่คน
กี่คนแปดเปล่า3 4 5 6 7มา จะเป็น8 8ไง จะเป็น8 8 4 6 8
เออ ดักก่อนดักก่อนดัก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  ตอนนี้เล่นเกม XO ครับ ใครวาง marker เรียงได้ เป็นแถว 3 อันเป็นฝ่ายชนะครับ เรียกเกม XO ทดสอบปฏิกิริยาไหวพริบของน้องๆครับ ตอนนี้ speed มาแล้ว ตอนนี้สูสีครับ สีเหลืองสีเหลืองมาแล้วสีเหลืองมาแล้ว ตอนนี้เขาวางต้องดักแล้วดักทางแล้ว เรียบร้อยไม่ทัน นะครับ ฝึกการออกตัวครับสปรินต้นครับ speed นะครับเป็นฟันเกมครับ วางกลางได้เปรียบแล้วครับตอนนี้สีน้ำเงิน สีเหลืองสีเหลือง speed มา น้ำเงินตามมาครับ ดักครับตอนนี้ดักแล้วเอาแล้วสีน้ำเงิน สีน้ำเงินเรียบร้อยครับน้ำเงินมาก่อน เรียบร้อย ตอนนี้สีเหลืองครับโดน3 เกมรวด อ้าว marker หลุดน้ำเงินวางแล้ว สีเหลืองดักทางครับตอนนี้ น้ำเงินมา น้ำเงินวางแล้ว เหลืองดักทางครับดีมากตอนนี้เหลืองดักทางน้ำเงิน speed มา เอาแล้วขาดักทางดักทางดักทาง เรียบร้อยครับแถวซ้ายแถวซ้าย ได้เปรียบครับเนื่องจากสีน้ำเงินวางตรงกลางได้ทิศทางตรงนี้ นะครับแล้วก็วางตรงกลาง ตอนนี้สีเหลืองได้เปรียบแล้วสีน้ำเงินต้องดักทางครับ โอเคสูสีเที่ยวนี้ สีเหลืองวางเอาแล้วดักทาง ดักทางครับระวังครับระวังชนกันจังหวะกลับ เอาละ สีเหลืองทำไง น้ำสูสีน้ำเงินดัก โอเค ตอนนี้ต้องมาแก้ไขแล้ว อ้าวเหลืองถึงก่อน
เอามาส่งให้เพื่อนโอเคไหมส่งถึงมือห้ามโยน
ฝึกการทรงตัว balance นะครับเกมที่2ตอนนี้กำลังแบ่ง สองทีมนะครับ ให้พี่เลือกน้องๆ
เร็ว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  เร็ว
นี่เป็นมือกันจับมือ
ไปเร็วเบา
ตอนนี้ได้กำลังแบ่งทีมครับ สองฝั่ง สูสี บันทึกความหล่อหนู
โค้ชว่าวันนี้ผมมาเดินค่ะแล้วกระทันหันไปเจอเบ็ดตกปลาครู
โอเคขาวขาวไป ขาวไปฝั่งวิน ดำฝั่งนี้
นะครับ marker บนศีรษะห้ามร่วงครับ นะครับฝึกความ คล่องตัวการทรงตัวให้ balance ครับ ร่วงครับ พอดีร่วงพร้อมกันครับเสมอครับเกมนี้ นะครับ กลวยที่บนศีรษะห้ามร่วงถ้าร่วง นะครับทีมนั้นแพ้ในเกมนั้น ตอนนี้ speed แล้ว อัปเกรด นะ เร็วขึ้นครับ มือจับศีรษะ ด้วย นะครับ ถ้าภาษาบ้านๆเรียกว่าเกมวิ่งเปรี้ยว นะครับ หมายถึง marker แล้วกลับตัวให้คนต่อไปใส่ marker หรือกลวยนะครับที่ศีรษะนะครับแล้วก็เปลี่ยนจนกว่าจะถึงคนสุดท้ายใครเสร็จก่อนถือว่าเป็นเกมนั้นชนะ ตอนนี้ครับสูสีสูสีสูสี เหลือสองคนสุดท้ายเหลือสองคนสุดท้ายเหลือสองคนสุดท้ายอ้าว สีแดงนะครับเนื่องจาก กลวย marker ร่วงพื้นครับ สีน้ำเงินจากที่ ตามหลังนะครับทำถูกกติกาเป็นฝ่ายชนะไปเกมนี้ ตอนนี้กำลัง จัดคิวครับ เรียงลำดับว่าใครจะวิ่งก่อนวิ่งหลัง นะครับแต่ละทีม เริ่มแล้วครับ relax ครับวันนี้นะครับให้น้องๆได้ relax ในการฟันเกมครับ นี่น้องตัวเล็กครับ สีแดงไล่ครับตอนนี้สีแดงไล่ ตอนนี้น้ำเงินนำอยู่ครับ สีแดงไล่ที่มาจะติดแล้ว สีน้ำเงินเหลือคนสุดท้ายครับสีแดงเหลือสองคน สีน้ำเงินชนะครับสีแดง ช้าไปนิดนึงจังหวะแรก เที่ยวสุดท้ายครับ นะครับตอนนี้สีน้ำเงินนำอยู่ครับ2-0เกม สูสีครับจังหวะสูนี้สูสี ตอนนี้สีแดงนำครับ เอาละ สีแดงยังนำอยู่ ครับ สีนำอยู่ครับ นับอีกอ้าวตั้ง marker ตั้งกลวยให้ดีด้วยเป็นไง กลับกลายเป็นสีน้ำเงินนำครับตอนนี้ สีแดงก็มานำ เหลือ2คนเท่ากันครับตอนนี้ <laughs> ครับเกมนี้นะครับสีแดงเป็นฝ่ายชนะ